เริ่มแล้ว
อ้าววันนี้เราก็จะมางาน Tackle Show นะครับ ชื่องานอะไรวะ
ไม่รู้สิ
นั่นแหละ เป็นงานอุปกรณ์ตกปลานะครับปลาเดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรในงานบ้าง ไป ดูป้ายนะครับ TFE อ่า โห นี่ครั้งที่เก้าแล้วอ่ะ
สวัสดีพี่ๆสายตกทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินกรเพจ Surf Fishing บางแสนนะครับที่บูธ Superjig Lure Thailand นะครับผมก็เชิญชวนนะครับพี่ๆนะครับในเดี๋ยวปลายปีนะครับก็จะมี งาน Thailand Fishing Expo นะครับช่วงปลายปีอีกหนึ่งรอบนะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับที่บูธ Superjig อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็หัวกระดาษนะหัวกระดาษ Superjig นะครับแบบนี้นะแพ็กเกจนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเรานำมาแลกสินค้าสุดพิเศษ เหมือนปีนี้กันนะครับปีนี้ก็จะมีสิบชิ้นได้เสื้อนะครับแล้วก็ห้าชิ้นได้เป็นเหยื่อสีทองนะครับ limited นะเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับปลายปีก็จะมีอย่างนี้อีกเช่นเคยนะครับก็เก็บหัวฉลากไว้ให้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันปลายปีนี้นะครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ วันนี้งานเซ็นทรัลนะครับ บางนานะครับ กลางปีครับ อาณาท่านใดสนใจอะดูสินค้าแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ สินค้ามีมากมายเลย วันนี้ก็ดีมาเปิดบูธนิดหน่อยครับ เปิดบูธ
ถ้าถ้าถ้างานจบแล้วอยากจะตามนะสอนไปที่ร้านต้องทำยังไงครับ
อ๋อ พิมพ์เข้าไปใน Google Map ได้เลยครับ พิมพ์อะสอนฟิชชิ่งศรีราชาครับ จะเห็นแผนที่ได้เลย
แล้ว
ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องตกปลาตกหมึกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมแล้วออนไลน์มีไหมครับ
ออนไลน์มีครับเอ่อ inbox ไปที่เฟซนะสอนฟิชชิ่งศรีราชาเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ
จะมีแอดมินคอยตอบ อ่าพี่
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับน้าสอนสวัสดีครับ
ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ มันบอร์ดสเตชันนะฮะวันนี้มาออกบูธงานเซ็นทรัลบางนานะฮะ ก็ท่านใดสนใจจะสัมผัสประสบการณ์ระทึกขวัญนะฮะ ประสบการณ์ระทึกขวัญกับปลาเก๋าใหญ่ปลาหมอทะเลใหญ่ปลาหมอลูกผสมปลาหมอแท้นะฮะ ไซส์ตั้งแต่สี่กิโลไปจนถึงสี่สิบกิโลมีอยู่ในบ่อนะฮะ แล้วก็มีพวกปลาแถมเป็นปลากระพงขาวใหญ่ ปลาแดงเขี้ยว ผุดสลาด แล้วเอ่ออังเกย แล้วก็มีกระมงพร้าว จี ที นะฮะ มีไซส์กระมงพร้าวนี่คือมีถึง ห้า โลกว่า หก โลนะฮะ ทางบ่อเราจะเปิดเดือนละครั้งนะฮะ เป็นทริปที่จำกัดจำนวนคันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย กับ สี่สิบสอง ท่านนะฮะ มีทุกเดือนเดือนละครั้ง อาทิตย์นี้เนี่ยยังว่างอยู่หนึ่งที่นะฮะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะ ส่วนเดือนหน้าอีกรอบต่อไปเป็นเดือนกรกฎาคมก็คือวันที่เก้า ยังตอนนี้ก็เริ่มเปิดจองมีจองมาบ้างแล้วนะฮะ ใครสนใจเชิญนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าจองที่หน้าหน้าเฟซหรือหน้าเพจครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้
จองได้ที่ Facebook บ้านบอร์ดสเตชันนะครับ
นี่ครับ
ครับผม
ได้ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
เริ่มครับ
ครับ สวัสดีครับผมนาแบงค์ชิคคลี่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานอ่า Thailand Fishing Expo นะครับชิคลี่มาจัดบูธนะครับ มาจัดบูธเดี๋ยวเรามาดูบูธชิคลี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นโยเอ่อที่เรามีวางจำหน่ายไว้ณเวลานี้นะ อ่า ให้ดูก่อน อ่า เรามาดูตัวทีเด็ดกันวันนี้ โซนของเอ่อชิคลี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่จะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะ สายหนวดห้ามพลาดมาดูว่ามีอะไรบ้าง ซีรีส์ อี จี Man นะครับ อี จี Man ใครๆก็รู้จัก ส้มชมพู นีออน แตงโมนะครับสามสีนะครับ ราคา rate หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ ซีรีส์ทำตัวใหม่ออกมาปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเอ่อ อี จี Man นะครับ Super Gold Super Gold คืออะไร Super Gold คือเรืองแสงมากกว่า เรืองแสงได้นานกว่านะครับ เรามาใส่ตัวนี้นะครับ สีเขาเดี๋ยวจะออกสว่างสดนะครับ อ่าลองดูได้นี่นะครับ สีเขาจะสว่างจะสดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับชบาคมแข็งเหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับ อีกซีรีส์หนึ่งที่เข้ามาทำตลาดนะครับ ก็คือซีรีส์ของตัว สาม ดี เอ็กซ์ สาม ดี เอ็กซ์ ทำไมถึงเรียกว่า สาม ดี เอ็กซ์ มามาดูเห็น body ไหมอันนี้คือ body นะ ตรงกลางตรงกลางเขาจะเป็นมีเพจในนะครับ เพจใน เพจในของ สาม ดี เอ็กซ์ Shikari นะครับ ใหญ่มากตั้งแต่ปลายตา จนถึงปลายชบานะครับ พื้นที่นะครับข้างรอบข้างนะครับ ไม่เห็นช่องว่างเลยดู ไม่เห็นช่องว่างของของรอยต่อนะครับ เพราะว่าแผ่นของตัว สาม ดี เอ็กซ์ Shikari เนี่ยใหญ่มาก เราต้องคือเราจุดประสงค์เราต้องการให้หมึกเนี่ยต้องการให้หมึกเห็นแวบแวบเดียว ก็คือ ปึ๊บ หนึ่งทีพอนะครับ เพื่อลด การที่จะถูกปลาล่าเหยื่อ พวกปลาสากหรือว่าพวกเต็งเล็กเนี่ยเข้ามาสอยเหยื่อจนเหยื่อขาดนะครับ เราพยายามที่จะเก็บตรงนี้นะครับ เลยทำเพจแบบว่าเพจตัวเดียวมานะครับ action เวลาเราเจอนะครับ ก็จะเห็นแค่แป๊บเดียวนะครับปั๊บแป๊บแป๊บเดียวทีเดียวพอนะครับ เอามาผสมกันนะครับ ระหว่างตัว ตัว สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ กับ ยู วี นะครับ ก็เลยจะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีเพจในนะครับ เห็นเพจในนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ ท้องเขาเนี่ยจะเป็นสีลายรุ้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ยู วี ทั้งตัวนะนะครับ จะเห็นว่าเป็น ยู วี ทั้งตัวนะครับ สวยๆนะครับ นี่ บอกเลยว่า เด็ดมากตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่นาๆหลายท่านนะครับเดินเข้ามาที่บูธเราแล้วก็จะขอซื้อนะครับแต่ไม่มีขายครับไม่มีขายเราเสียใจด้วยครับต้องรอประมาณสักปลายฝนต้นหนาวนะเจอกันแน่นอนปลายฝนต้นหนาว อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราอยากจะนำเสนอมาก ตัวนี้เนี่ยเป็น สี่เก้าศูนย์ Gold นะครับ แสงค่าเลือค่าแสงที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ ตัวเขาเนี่ยมองปกติอาจจะออกเป็นสีสีสีขาวนะครับแต่เมื่อเขาอยู่ในน้ำเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ นะครับ นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ฟ้าเห็นไหมฟ้าสีสีฟ้า แสงสีฟ้านะครับแสงที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยหมึกสามารถเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ของปีปีปีนี้นะครับที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะและก็อีกสองซีรีส์นี้นะครับ สองซีรีส์นี้ นะครับ เป็น body เป็นเพจในเหมือนกันเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เราให้ตั้งแต่รุ่นราคาราคาไม่แรงนะครับจนถึงราคากลางๆนะครับเราจัดให้เต็มหมดนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยทางชิคารี่นะครับได้มีเอ่อหางหนูตัวใหม่ของชิคารี่ได้ออกมานะครับเป็น หางหนูเรืองแสงนะครับตัวขวาตัวซ้ายเนี่ยเป็นหางหนูเรืองแสงตัวขวาเนี่ยเป็นขาวใสนะครับ ยู วี นะครับเป็นเรืองแสงนะครับ ปลายโคนหางเป็น ยู วี นะครับ ถามว่า ทำไมชิคารี่ถึงทำตัวเรืองแสงออกมานะครับ ช่วงที่เราไปตีปลาสีขนเนี่ยบางทีเนี่ยจังหวะช่วงประมาณสักห้าโมงกว่าหกโมงนะครับแดดร่มลมตกแล้วเนี่ย สีใสเนี่ย มันทำให้ปลาเนี่ยมองเห็นได้น้อยลงนะครับ เราเลยมาเราเลยมาใช้เป็นตัว ขาวขุ่นเรืองแสงแทนนะครับขาวขุ่นเรืองแสงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะครับ ช่วงโพเพโพเพนะครับเราอาจจะอัดไฟอัดไฟที่หัวเราเนี่ยใส่เข้าไปไฟมือถือก็ได้นะครับทำให้ตัวเขาเรืองแสง ตัวเขาเรืองแสงไวเห็นไหมครับ แล้วเขาดูดแสงได้เยอะนะครับ ขนนกที่เป็น ยู วี เนี่ยช่วยในการทำให้เขาเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ สำหรับตัวเบ็ดนะครับสำหรับตัวเบ็ดก็คือตัวเบ็ดเนี่ยจะเป็นตัวเบ็ดเงานะครับจะเป็นตัวเบ็ดเงา เบ็ดเงาใช่ไหมครับอ่า โฮโลแกรมโฮโลแกรมของเราเป็นโฮโลแกรมลายเกล็ดปลานะครับ action ที่เขาออกเนี่ยก็คือเขาจะออกเป็นควงควงหมุนๆอย่างนี้นะครับ เขาจะควงควงควงหมุนๆอย่างนี้คล้ายๆกับเป็น ลูกปลาที่บาดเจ็บอยู่ตามผิวน้ำนะครับหรือว่าเป็นพวกปลาสีขนก็จะมองว่าเป็นพวกแมลงนะครับที่วิ่งอยู่ตามผิวน้ำนะครับพวกนี้เขาจะว่ายเข้ามากัดนะครับ ยิ่งเป็นสีขนน้ำเดือดสีขนฝูงนะครับ เขาจะกัดเขาจะกัดลุมไล่กัดลุมกัดนะครับไม้ต่อไม้นี่มีแน่นอนนะครับ โอเค โอเคครับก็สำหรับ เอ่อล่าสุดที่จะเข้ามาล่าสุดนะครับสำหรับตัวหางหนูชิคคารี่นะครับก็คือจะเป็น หางหนูลายม้าลายนะครับลายม้าลาย แล้วก็ขาวหัวแดงนะครับตัว grip ปลดเร็วนะครับหรือว่า fast grip นะครับ fast grip เนี่ย fast grip ตัวนี้นะครับสามารถปลดโยได้ภายในหนึ่งวินาทีนะครับ ปลดเร็วยังไงนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ grip เขาจะเป็นตัวลูกหมุนในตัวนะครับ นะครับ ทำไมถึงทำเป็นตัวลูกหมุนในตัวเพื่อ ลดแรงต้านน้ำนะครับทำให้ grip เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับและสามารถที่จะเวลาการ jerk เนี่ยเวลาเราตีโยออกไปนะครับจำเป็นต้องใช้ลูกหมุนไหมมันจำเป็นนะครับเพราะว่าตัวที่เราตีโยออกไปเนี่ยโยเขาจะควงอย่างนี้ นะครับมันจะเกิดมันจะเกิดการตีเกลียวของสายเนี่ยมีแน่นอนนะครับลูกหมุนเนี่ยจะช่วย save ในส่วนของตรงนี้นะครับ นะครับสำหรับเอ่อถามว่า grip ไอตัวกับตัวตัวโยเนี่ยสามารถที่จะ fast grip เนี่ยสามารถที่จะปลดเร็วยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูนะครับปุ๊บ นะครับ ภายในหนึ่งวินาทีนะครับสามารถที่จะใส่โยได้แล้วนะครับ ปลด U กับ U รีกับรีเจอกันนะครับรีกับรีเจอกัน เกิดอะไรขึ้น เกิดการหมุนตัวที่อิสระนะครับ นี่เห็นไหมครับเกิดการหมุนตัวอิสระ โยสามารถที่จะออก action ได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็น action ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเขาสามารถที่จะหมุนได้อย่างอิสระโดยที่เขามีลูกหมุนด้วยนะครับโค้งกับโค้งเจอโค้งนะครับ action ออกเป็นอิสระนะอันนี้เป็นข้อดีสำหรับ grip grip ตัวโค้งนะครับซึ่งทางชิคคารี่เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ตกหมึกโดยเฉพาะนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ครับก็สำหรับงาน Thailand Fishing Expo นะครับแบรนด์ชิคคารี่นะครับก็มีการทำ เวิร์กช็อปนะครับทำโย ทำโยนะครับ ระระบายสีโยนะครับทำไมถึงต้องระบายสีโย ชิคคารี่เนี่ยก็คือเรานะครับอยากเข้าไปอยู่ในใจของนาทุกคนนะครับนานาทุกคนเนี่ย มีโยสีในใจอยู่แล้วนานาบางคนบอกว่าสีนี้สีชมพูจับดีสีนีออนจับดีสีส้มจับดีนะครับ วันนี้เรามาทำโยเราเอาลูกสีที่เราคิดว่าจับดีมาใส่ในตัวโยอยากได้อะไร ลายที่มันไม่มีขายในโลกลายที่เราคิดว่ามันต้องจับดีนะครับเอามาใส่ตัวมันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนะครับก็ ยินดีนะครับนะทุกท่านนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับเรามีโยแจกให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับสำหรับปีหน้านะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่นะครับขอให้รอติดตามชมนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้าต้อมนะครับครับ
แม่อะไรโอ
จีแคครับผม
จริงแคท
นี่สีกุ้งสีกุ้งสวย
ไหนดูสวยๆเดี๋ยวตัวตกมาไม่เห็น เลือกอะไรนะโอนะโอเลือกอะไร
ผมมันจะไม่ได้อะไร
เดี๋ยวซื้อไปให้โจอันหนึ่งวันนี้ เลือกซื้อไปให้โจอันหนึ่ง พอใช้นานๆแล้วโดนน้ำเค็มมันเสีย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไดว่าอีกแล้ว
มันแน่แน่อะไรโออะไรโอ้โหใส่ได้เหรอ
เออคู่นี้แหละคู่นี้แหละ
ใส่ได้เหรอ
ทำไมมันดูเล็กจังวะ
โดนอะไรบ้างครับนะวันนี้ <laughs>
พันน้องฝากมาซื้อ
อ๋อเต็มเต็ม โอ้โหจี๊ดเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ดีเลย เห็นทางมาเลเขาใช้กันเยอะ
อ๋อ โอเคไหม โอเคสำหรับวันนี้ครับงาน ตกปลาที่เอ่อเซ็นทรัลบางนาก็จบเพียงเท่านี้นะครับอาจจะดูไม่ครบทุกบูธแต่พอสนุกสนาน เอ่อสิ้นปีพบกันใหม่นะฮะ คำนี้สวัสดีครับ โย